บินเก่งเหมือนดังนก อย่างนี้สิใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลา อันนี้ดีมันใช่เลย เครื่องเครื่องกลางเหมือนเป็ดแม่เซ็งจุงเบยว่ายน้ำก็ดูเฉยๆบินก็ไม่เคยไปถึงไหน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  รู้แล้วรู้ให้จริงอะวิ่งต้องวิ่งให้เก่ง ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอย
สวัสดีจ้า มามามา มาเจอกันรอบที่สองแล้วเนาะหน้าเพจ
สำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา
สื่อปลุกใจสวยรวยเฮงของเราเนาะพรก็ยังอยู่ในมหากาพย์เก้าสิบวัน
ยานแม่มาแล้วจ้า จะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมา
ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้เพื่อนๆต่อเนื่อง วันที่ห้าสิบสี่แล้วเออบอกเลยว่า
ตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำได้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปไทย
วันนี้ก็เป็นอะไรที่ เรา ฟังจนชินมาแบบเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเราก็ยังไม่ไม่ค่อยเชื่อมต่อยังไม่สถิตเสถียรกับมันเนาะ
ถีบตกยานและเกี้ยวแม่ถีบตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกิน ดูความหูความตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟิน
วันนี้เราจะมาตอกย้ำกันอีก อีกสักครั้งหนึ่งโอเคไหมเนาะกะคำว่า
จะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไปไกลแสนไกล
บอกรักขอบคุณ
ไปอยู่ที่ดาวพลูโต
ให้มากๆใน ในทุกเวลาในทุกกิจกรรมงานในทุกช่วงเวลาของเราบอกรักขอบคุณปลาบปลื้มซาบซึ้ง ขอบคุณตัวเองทุกอนุส่วนทุกอนุเซลล์ของเราบอกรักขอบคุณกับทุกผู้ทุกคนทุกเข่าของเครื่องใช้ทุกๆเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเราโอเคไหม
บินเก่งเหมือนดังนก อย่างนี้สิใช่เลยจ้า
เนาะอ่าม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 า
ว่ายน้ำเก่งเหมือนปลา อันนี้ดีมันใช่เลย เครื่องเครื่องกลางกลาง เต็งจุงเบยว่ายน้ำก็ดูเฉยๆบินก็ไม่เคยไปถึงไหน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 
สวัสดีจ้า เข้ามาแล้วทักทายคุยคุยกับพรได้นะ
รู้แล้วรู้ให้จริงอะ
อ่าพรยังไม่เห็นคอมเมนต์เนาะแต่ว่า
วิ่งต้องวิ่งให้เก่ง ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะต
ลูกกระตาขึ้นมาก็ต้อนรับทุกลูกกระตาเลยโอเคไหมเนาะและที่สำคัญ เข้ามาแล้ว เออใครมาเจอพรไล่แรก พรจะบอกประจำเลยว่าเข้ามากดติดดาวกดติดตามกันได้
ยานแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมา
มารับพลังงานด้านดีๆมารับสิ่งดีๆไปจากพรในทุกรูปแบบ ในทุกประสบการณ์ที่พรเอามาแบ่งปัน
ตามโลกเขาให้ทันได้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปไทยท่าดังนก
เอ่อมันเป็นรูปแบบเป็นลักษณะเป็นสไตล์ของพรเอง ไม่มีถูกที่สุดไม่มีดีที่สุดไม่มีใช่ที่สุดแต่ว่า
ถีบตกยานและเกี้ยวแม่ถีบตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกิน
มันเป็นอะไรที่พรใช่เราเห็นผลลัพธ์ มันก็อาจจะเห็นผลลัพธ์กับใครอีกหลายๆคน
ดูความหูความตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟิน
พรก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่เอามาแบ่งปันเท่านั้นเองเนาะ
จะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไปไกลแสน
ใครที่ฟังกันแล้วนิสัยฟังกันแล้ว
ถีบตกยานและเกี้ยวแม่ถีบตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกิน
รู้สึกโอเคมากๆเลยก็รับสิ่งดีๆนี่ไปปรับเปลี่ยนเอาไปใช้กับชีวิตตัวเองได้เลยโอเคไหม
ดูความหูความตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟิน
เนาะ อ่ามามามา
จะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไปไกลแสนไกล ไปอยู่ที่ดาวพลูโต
ต้องต้องอ่านด้วยนะถึงจะลองถูก <laughs> เนาะ อ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมทำบุญร่วมกันนะกดแชร์เรื่องราวดีๆนี่ออกไปด้วยเรายิ่งมีเรายิ่งให้เรายิ่งได้เรายิ่งส่งต่อสิ่งดีๆจะกลับสะท้อนกลับมาหาเราแบบไร้ขีดจำกัดน่ะโอเคไหม
Hermina.
ทีนี้อ่ามาเดี๋ยวขออนุญาตเอางี้ดีกว่าเราปิดเสียงเพลงกันเลยดีกว่าเราจะมาคุยกันก็ไม่ยาวมากก็แค่มาย้ำมามาตอกย้ำให้เพื่อนๆเนาะสำหรับคนไหนที่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอยู่แล้วหรือว่าใครก็ช่างที่ไม่รู้จักกฎจักรวาลไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดยังงงยังโกงอยู่สิ่งนี้คืออะไรคนคนนี้พูดถึงอะไรไป search หาใน YouTube ได้เลยว่าคลิปนิวรอนที่เคยออกข่าวทีวีด้วยแล้วก็คลิปภาพยนตร์ The Secret เราจะได้คำตอบฐานข้อมูลในการเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แบบง่ายๆสบายๆเลยและสำหรับวันนี้เพื่อนๆจ๋าอ่าพี่หอมครับไม่เอานะครับมาทางนี้ลูก อย่าไปอมแบบนั้นมันไม่ใช่ของอมค่ะ อ่ะ อ่ะพอดีเตียงนอนเล่นมันอยู่ข้างๆเนาะลูกชายก็ขายาวเนาะบางทีแบบนอนไปนอนมาแล้วก็เหยียดเหยียดขามาทางนี้เนาะก็เลยต้องจับเขานิดนึงทีนี้พรจะบอกอย่างนี้ว่าสำหรับไลน์นี้เนาะพรอยากมาย้ำกับเพื่อนๆสำหรับคนที่มีพื้นฐานเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือรู้ รู้ว่ามันคืออะไรมันต้องใช้ยังไงอะไรประมาณนึงว่า เอ่อสำหรับคำบอกรักคำขอบคุณมันสำคัญมากๆเลยสำหรับการใช้กฎนี้หลายๆคนรู้ว่าฉันจะต้องสั่งอารมณ์สั่งความรู้สึกแบบไหนแรกๆมันอาจจะไม่มีอารมณ์แบบนั้นมันอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหัวเสียหรือรู้สึกกับอะไรหลายๆอย่าง แต่กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดพูดเน้นๆให้เข้าใจง่ายๆเลยว่าจิตใต้สำนึกของเราเป็นตัวก่อเกิดความรู้สึกทุกคนมีความรู้สึกเป็นของใครของมันต่อให้เป็นญาติพี่น้องเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันก็ไร้ซึ่งความรู้สึกที่เหมือนกันบางคนชอบสิ่งนี้บางคนไม่ชอบสิ่งนี้บางคนชอบสิ่งเดียวกันบางคนไม่ชอบสิ่งเดียวกัน หลายสิ่งหลายอย่างพูดง่ายๆเราจะต้องหันกลับมามองตัวเองทางเรื่องของร่างกายแล้วก็ความรู้สึก แต่ว่าพรจะต้องบอกอย่างนี้ว่าพอเราเข้าใจพื้นฐานอย่างนี้แล้วปุ๊บ การที่หลายๆคนพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นด้วยคำพูดหรือบังคับให้ใครทำอะไรเพื่อเรานั่นเป็นเรื่องที่ไม่โอเคแต่ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งที่อยู่รายล้อมตัวเราและก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้มีอะไรหลายๆอย่างที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแบบไร้ขีดจำกัด อาจจะโปรแกรมจิตว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินฉันทำตัว อารมณ์ดีถึงแม้ว่าคนรอบข้างหรือสิ่งรอบข้างไม่ได้ทำให้ฉันอารมณ์ดีคือเฟกเมคขึ้นมาจนกว่าเราจะหลอกจิตใต้สำนึกของเราได้ แต่สิ่งที่หลายๆคน เอ่อเขาเรียกอะไรโฟกัสจุดนู่นจุดนี่เราก็ทำมันอย่างต่อเนื่องเราก็ได้ผลลัพธ์ แต่วันหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะได้ผลลัพธ์กับชีวิตหลายๆอย่างแล้วก็ละเลยลืมหลง บางช่วงบางจุดของชีวิตไปเราชีวิตเอ่อเรื่องของการเงินเรื่องของการงานเรื่องของความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่มัน drop ลง เอ่อหลายๆคนอาจจะแบบโอ๊ยมันก็เป็นสัจธรรมไงพรมัน drop ลง เอ่อชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงไปหนาเราก็แก่ไปหนาจะให้อะไรมันคงทนถาวรแกก็บอกไม่ใช่แล้วว่ามันเป็นสัจธรรมคำว่าสัจธรรมใช่แต่เชื่อไหมว่าถ้าใครรู้จักทางลัดทางเลือกทางรอดทางรวยเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไอความเข้าใจสัจธรรมของเรานี่แหละเราจะเอามันมาใช้ประโยชน์ได้ก็คือใช่ความเข้าใจถึงสัจธรรมและก็ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะ เป็นตัวกล่อมเกลาให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นในชีวิตเราได้ไม่ใช่ไหลไปตามน้ำไหลไปตามจิตที่คิดลบ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือการรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือใส่ค่าใส่พลังงานกับตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกที่เรารับรู้ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราเลือกและรู้สึกภายใน พอหลายๆคนโฟกัสตัวเองอ่าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะจ๊ะเข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้เลยเนาะพรมาแบ่งปันข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆเหมือนเดิมเลยวันนี้ทีนี้พรจะบอกว่า หลายๆคนบอกว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินฉันอารมณ์ดีตลอดทั้งวันฉันเห็นอะไรฉันก็จะไม่ใส่ใจกับเรื่องราวลบๆเพราะมันจะเป็นตัวตัดทอนกำลังฉันในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาโน่นนี่นั่นสารพัดร้อยแปดแต่สิ่งที่หลายๆคนลืมมันไปคือการบอกรักขอบคุณบางครั้งเราอาจจะเจออ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะอ่ะพี่เอาไปทางนี้ อ่ะ อ่ะ หลายๆคนพอเริ่มต้นว่าเออเราอะ อาจจะเจอแบบว่าแฟนไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการใช้กฎหนี้พ่อแม่พี่น้องไม่เห็นด้วยกับการใช้กฎหนี้ดูบ้าๆดูงงๆดูโกงๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าเรารู้อยู่แก่ใจของเราไงว่าเราเราใช้กฎหนี้แล้วชีวิตเราความรู้สึกภายในความเป็นเราอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างและเราก็รู้อย่างแน่ชัดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีและโคตรดีแบบไร้ขีดจำกัดขึ้นเรื่อยๆถ้าเราโฟกัสอยู่กับมันแต่รอบข้างไม่มีใครเข้าใจเราเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดการบอกรักและก็ขอบคุณตัวเองทุกเซลล์ในร่างกายของตัวเองทุกความรู้สึกที่เราเจอไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ เพื่อที่จะเป็นกำลังเป็นฐานกำลังเหมือนเป็นฐานกำลังใจอะว่าสิ่งนี้เป็นตัวผลักดันเป็นตัวที่มาสนับสนุนให้เราตั้งมั่นมั่นคงแน่วแน่กับสิ่งที่เราทำอยู่หลายๆคนตั้งใจที่ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจริงๆแต่พอเจอบททดสอบเจอคำพูดแฟนเจอคำพูดพ่อแม่เจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง เริ่มนอยเริ่มเฟลเริ่มไม่โอเคเราก็ไม่อยากจะไปต่อแต่ทั้งๆที่ชีวิตที่เป็นอยู่ณปัจจุบันมันยังไม่ไม่ได้ดีเท่าที่ควรมันยังไม่ได้เป็นอิสรภาพอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้พรบอกเลยอ่ะพี่หอมครับไม่อมนะลูก การบอกรักการขอบคุณตัวเองกับทุกสิ่งที่เราได้เจอกับทุกผู้คนทุกเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามาหาเราเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าการบอกรักการขอบคุณเหมือนกับว่า สิ่งนี้เป็นตัวสนับสนุนเราเหมือนเป็นสิ่งดีๆที่เราได้รับมาเพื่อที่จะให้เรามองเห็นอะไรอีกแง่มุมหนึ่งเพื่อที่จะให้เรารู้สึกถึงอะไรได้อีกแง่มุมหนึ่งเพื่อที่จะให้เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจจากสิ่งที่เราเจอเพื่อก้าวไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าได้ อีกแง่มุมหนึ่งนึกออกไหมหลายๆคนโอ้ยฉันเป็นแม่เล็กดึงดูดเงินฉันมั่งคั่งฉันร่ำรวยฉันโชคดีฉัน แต่พอเจอเหตุการณ์สถานการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้พลังเรา drop เราไปต่อไม่เป็นเราไม่โอเคเรารู้สึกแบบ เราก็ไม่มีคำบอกรักไม่มีคำบอกขอบคุณน่ะ เออเข้ามาเพื่อเกื้อหนุนสนับสนุนความรู้สึกของเราให้มันอยู่ในฐานความมั่นคงการไปต่อได้เสมอมันก็เลยทำให้หลายๆคนตกหล่มและพรบอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นแม่ครูสิตาแม่เอ็ดดี้เอ่อ ครูพี่ตุ้มหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อ่าพี่หอมครับขออนุญาตนะจ๊ะ อ่ะพี่หอมเอาขาขึ้นลูกเอาขาขึ้นเลยค่ะ เอาขาขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวเรามามาก่อนนั่งรออยู่ตรงนี้แหละลูก อ่ะนั่งรอนั่งรอนั่งรออย่าไปอมของนะ อ่ะพรขออนุญาตดูแลลูกชายด้วยเนาะลูกชายพรน้องเป็นเด็กอัจฉริยะเราจะดูแลกันอยู่ไกลๆบางทีเขาทำอะไรที่แบบว่าเราต้องดูแลเขานะเราก็ต้องจับเขาเนาะอ่ะที่นี่พรจะบอกว่า เอ่อสำหรับเอ่อที่พรเรียนหรือว่าฟังโค้ชครูบาอาจารย์ที่พรฟังเราถูกจริตนิสัยเนี่ย คือจะบอกเราเป็นประจำเลยไม่ว่าเราจะเจอสิ่งมากระทบเราหรือเชื่อหนองที่เราแบบเราเผลอที่จะเพาะเชื่อหนองเพาะความคิดลบเพาะความรู้สึกลบขึ้นจากจากพลังความคิดของเราอ่ะมันจะเป็นตัวตัดทอน ความก้าวหน้าของเราทั้งหมดเลยสิ่งที่สำคัญมากๆเลย สำหรับการไปต่อคือการบอกรักขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งหรือแม้แต่ตัวเราด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่ให้กำลังใจการบอกรัก ความรักมันคือความดีงามคือความสวยงามคือความพองฟูอิ่มเต็มในหัวใจ ใครที่มีความรักเรารู้สึกเศร้าไม่มีหรอกใครที่มีความรักเรารู้สึกชีวิตไปต่อไม่ได้ไม่มีหรอกใครที่ กล่าวคำขอบคุณออกไปตามกายภาพของมนุษย์คือคนที่ได้รับสิ่งดีๆสิ่งที่พึงใจสิ่งที่จะต้องทำให้จบให้แล้วในงานนั้นๆจริงไหมฉะนั้นคำบอกรักขอบคุณน่ะเหมือนมันเป็นพลังงานด้านดีๆที่จะมาสนับสนุนชีวิตเราให้เราไปต่อได้กับทุกสิ่งวันนี้พรไม่อยากให้ เอ่อใครหลายๆคนเนาะลืมเลือนละเลยกับการบอกรักขอบคุณ หลายๆคนบอกว่าพูดจนเบื่อพูดจนชิน การที่เราจะกระตุ้น energy เราพลังงานของเรา หรือสั่นสะเทือนสิ่งดีๆ ให้พลังงานเราสูบฉีดเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆมาน่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเพื่อนๆจ๋า คือต้องบอกรักขอบคุณให้ทีให้มากกับทุกสรรพสิ่งเหมือนโค้ชครูบาอาจารย์บอกอย่างน้อย บอกรักขอบคุณ ครบ หรือมากกว่าวันละสามร้อยครั้งอัพหรือยัง พรมีโอกาสได้เรียนรู้กับเอ่อโค้ช คนหนึ่งเนาะโค้ชท่านหนึ่งที่พรฟังเขาเราถูกจริตนิสัยเขาบอกว่าการที่เราบอกรักการที่เราขอบคุณกับสิ่งที่เราโฟกัสกับเป้าหมายที่เราโฟกัส เอ่อถ้าโค้ชครูบาอาจารย์บางท่านจะบอกว่าต้องให้มากกว่าสามร้อยครั้งเชื่อมต่อกันครั้งละสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดอย่างเออก็การบอกรักขอบคุณแต่โค้ชท่านเนี่ยจะบอกเลยว่าต่อให้เราขอบคุณกับเป้าหมายรักเป้าหมายใหญ่ของเราเพียงหนึ่งเป้าหมาย แต่การจดจ่อและมีความรู้สึกรักรู้สึกพองฟูรู้สึกขอบคุณกับเป้าหมายนั้นตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกของเราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นก็หมายความว่าเราก็จดจ่อเพื่อกระตุ้นพลังงานให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้เร็วเช่นเช่นเดียวกันไม่จำเป็นต้องพูดเป็นนกแก้วนกขุนทองแต่ต่อให้เราบอกรักขอบคุณเป้าหมายเดียวของเราที่มันจะครอบคลุม ทุกการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทุกๆด้านน่ะ แล้วจดจ่อเรามีความสุขเราพองฟูเราเห็นเราก็ยิ้มเหมือนขอบคุณมาจากหัวใจอะเชื่อมต่อยาวนานอย่างน้อยวันหนึ่ง ให้ได้ห้าชั่วโมงครึ่งขึ้นไปคือความเชื่อมต่อของความยาวนานน่ะ เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน นึกออกไหมฉะนั้นวันนี้ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยไม่ว่าเราจะใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในแง่มุมไหนโฟกัสหรือทำวิธีการไหนก็แล้วแต่ สิ่งที่จะกระตุ้นให้เราได้ผลลัพธ์ได้รวดเร็วและก็ง่ายและก็โฟลว์ที่สุด เห็นอะไรก็บอกรักเห็นอะไรก็ยิ้มเห็นอะไรก็พองฟูเห็นอะไรก็อิ่มเต็มเห็นอะไรก็ขอบคุณ บอกรักขอบคุณบอกรักขอบคุณเสียงน้ำแสงแดดสายลมร่างกายเสื้อผ้ากิ๊บติดผมสีทาปากครีมกันแดด เอ่อคำพูดลำเสียงของฉันลิ้นของฉันฟันของฉันมือเท้าของฉันเครื่องประดับแหวนสร้อยนาฬิกาที่นอนผ้าห่มหมอน แอร์พัดลมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็พ่วงท้ายไปด้วยว่าเขาให้ประโยชน์อะไรแก่เราและสนับสนุนชีวิตเราแบบไหนมันจะอิ่มเต็มมันจะรู้สึกถึงได้แบบง่ายๆเราชีวิตเราจะเปลี่ยนมันจะเป็นตัวเชื่อมต่อเป็นตัวเกื้อหนุนกับสิ่งที่เราโฟกัสอยู่ นึกออกมา ฉะนั้นวันนี้ฝากทุกคนเอาไว้ด้วย อย่าลืมเลือน อย่าละเลย อย่าลืมหลงกับการบอกรักขอบคุณทุกสรรพสิ่งและตัวเองด้วย ชีวิตเราจะเปลี่ยนและพลิกไปในทิศทางที่เรามุ่งมั่นปรารถนาได้เร็วมากๆ เนาะ ก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ day ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะสำหรับ day นี้ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า